สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
ในที่สุดทางค่ายปีกนก Honda นะครับก็ได้มีการเปิดตัว CB750 Hornet รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการที่งาน Intermot โดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ และก็คาดว่าจะใช้กับรุ่นอื่นๆหลังจากนี้ด้วย ทางด้านงานออกแบบของตัวรถนั้นจะมาในแนวทางโมเดิร์นที่มีความเฉียบคม มีการเดินเส้นสายที่ดุดันแฝงอยู่ในตัว ในสไตล์ของรถสปอร์ต naked และโดดเด่นด้วยเฟรมรถแบบใหม่ ที่มีน้ำหนักเบามากอยู่ที่เพียง 16 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งนับว่าน่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียว ระบบกันสะเทือนนั้นจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down SLF BP ขนาด 11 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าพร้อมกับดิสเบรกหน้าคู่ ระบบเบรก ABS ทางด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว คันเร่งไฟฟ้า พร้อมกับโหมดขับขี่ 3 โหมดได้แก่ โหมดมาตรฐาน โหมดฝน และก็โหมดสปอร์ต ตัวรถสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อใช้ระบบสั่งการด้วยเสียงได้ มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี HSTC นะครับ ท่อไอเสียจะเป็นแบบ Vortex Airflow กุญแจแบบ SISS พร้อมกับระบบ Assist and Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัดเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลงแบบกระทันหัน ขุมกำลังเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด 755 ซีซีนะครับ แบบ 2 ลูกสูบใหม่ให้แรงม้าสูงสุด 90.5 ตัว และแรงบิดสูงสุด 75 นิวตันเมตร ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบ 2 ลูกสูบเรียงนะครับ แต่ว่าตัวรถจะมีการจุดระเบิดที่ 270 องศา ทำให้เสียงของเครื่องยนต์ลูกนี้ มันจะมีอารมณ์ที่ใกล้เคียงกันกับเสียงของเครื่องยนต์แบบ V-Twin นั่นเอง จะต้องมารอลุ้นกันว่า Honda ประเทศไทยเราจะมีการนำเข้ารถรุ่นนี้มาขายกันหรือไม่อย่างไร หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี